สวัสดีครับ ผมเซลเอ็กนะครับ วันนี้นะฮะจะพามาดูเจ้า Honda Rebel 300 นะครับโฉมใหม่นะตัว LED นี่เดี๋ยวดูรายละเอียดกันเลยนะครับ รถคันนี้นะครับปี 2020 นะฮะเลขไมล์ 37,000 กิโลนะครับ ไฟหน้า LED ตัวใหม่นะครับ ยางสวยนะครับนี่ นะครับแฮนด์แต่งยกสูงนะฮะกระเป๋าติดถังมีมาให้แล้วนะครับ นี่ กระเป๋าข้างก็มีมาให้นะฮะสำหรับคันนี้ นี่นะครับท่อแต่งเสียงเพราะๆกันเลยนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับสนใจนะฮะสามารถติดต่อเซลเอ็กเข้ามาได้เลยนะครับเดี๋ยวผมฝากช่องทางการติดต่อไว้ให้นะครับโอเคครับขอบคุณครับ